โอเคครับ วันนี้ก็คือมาเล่นต่อจากเมื่อวานนะครับผม แต่ภาพยังเหมือนเดิมนะครับ ผมไม่รู้จะเอาภาพอะไรมาใส่ก็ขออภัย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม อย่างแรกเราก็โผล่มาในบ้านนะครับผม แล้วก็ได้เดินออกไป เพื่อรอเวลาให้มันเช้าสักทีครับ เพราะว่าวันนี้เราจะไปลงเหมืองแล้วนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเมื่อคราวที่แล้วยังไม่ได้ลงเหมืองสักครั้งเลยนะครับผม แล้วก็บางทีผมอาจจะเงียบไปสักพักหนึ่งครับ ผมไม่รู้จะพูดอะไรครับผม ไม่ต้องแปลกใจนะครับ โอเคครับ นี่คือเหมืองที่คราวที่แล้วเรามาดูแต่ยังไม่ได้มาทำอะไรเลย คราวนี้คือเตรียมพร้อมมาก อาหารมีครบ พร้อมสุดๆ อย่างแรกเราหาทางลงก่อนครับ ยังหาไม่เจอเลย แล้วบล็อกหินที่มีอยู่เอามาต่อก่อน และหลังจากนั้นก็เดินลงไปครับผม easy แล้วก็คนที่จะลองเล่นนะครับ ขอเตือนอย่างหนึ่งนะครับ ระวังตกเหมืองตายด้วยนะครับ เพราะว่าเหมืองแถวนี้มันสูงมากครับ แล้วหลังจากนั้นก็ได้แวะไปสำรวจสักพักหนึ่ง แล้วก็ตันครับผม ไม่เจออะไรอีกแล้วครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะต้องไปลงเหมืองใหญ่เลยครับ เพราะว่าน่าจะมีของดี แล้วก็ได้เจอกองถ่านครับผม แต่เก็บไว้ค่อยขุดครับผม แล้วก็เช็คตรงขอบๆด้วยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีของดีอยู่ครับ หลังจากนั้นก็ลงไปในเหมืองเลยครับผม แล้วก็เจอเหล็กครับผมเจอเหล็กกองแรกตอนการลงเหมืองเลยนะครับ ยังดีครับ โอเคครับ แล้วก็ มีเหล็กอยู่ด้านบนด้วยครับผสมกับ copper เลยครับมองยากมาก โอเคครับแล้วก็เก็บ ก็หลังจากนั้นก็ลงเดินไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็เจอเหล็ก ด้วยครับ แล้วก็เจอทอง ครับผม โคตรโชคดีครับเจอทองด้านบน แล้วก็เราก็มาถึงบล็อก deepslate แล้วนะครับ deepslate นั่นแหละครับ ก็เจอกองเหล็ก2กองครับผม2ก้อนครับ แล้วก็มันก็ลึกเข้าไปอีก แล้วก็ขุดเข้าไปครับผม แล้วก็เจอเพชรครับผม เจอเพชร งงมากครับมันอยู่ได้ไงครับอยู่กับกองเหล็กบล็อกเพชร เห็นเจอเหล็กอีก แล้วก็เจอทองแดงแล้วก็เจอ redstone ครับผม แล้วก็เจอเพชรอีกกองอีกก้อนนะครับ ได้มา2เม็ดเลย โชคดีมาก แล้วก็เจอเหล็กอีกแล้วครับผม แล้วก็ตกกระจายมากครับตอนแรก แล้วก็เดินหาทางออกครับแล้วก็ฟาร์มเรื่อย ก็เจอ lapis ครับแต่ยังไม่รู้ว่าจะเก็บไปทำไม แล้วก็ขุดเหล็กไปบางส่วนครับผม ดีนะครับไอ้ตรงนี้มันไม่ลึกมากไม่งั้นผมตายแน่ๆ โอเคครับผม หลังจากนั้นก็ได้หาทางออกนะครับผม ในการไต่น้ำขึ้นไปครับผม ก็รอดมาได้อะ หลังจากนั้นก็ได้เห็นด้านล่างของเหมืองครับผม นึงก็ปักไฟอยู่ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ปักไฟแล้วก็หินขึ้นด้านบนครับผม แต่ อยากลงไปตรงนี้มากกว่าครับผม อยากดูอยู่ตั้งนานผมก็เลยไต่น้ำลงไปครับผม แล้วก็ รู้สึกว่ามันนานนะผมกว่าจะไต่ก็เลยกระโดดลงมาเลยครับ หลังจากนั้นก็ได้ปักไฟไปสักพัก ก็ได้เจอสเกเลตันครับผม ผมก็เลยแบบ ไปทางอื่นก่อนดีกว่า ผมก็คิดว่าน่าจะต้องไต่ขึ้นไปครับผม เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีชุดเกราะ ไม่มีโล่ด้วยซ้ำครับผม ก็เลย กลับก่อนดีกว่าครับผม นั้นก็ หาที่ฟาร์มใหม่ครับผม แต่ด้านล่างนี้น่าจะมีเพชรเยอะนะครับ เป็นโบสถ์ลาวาเยอะมากครับผม แล้วหลังจากนั้นก็ได้มาตรงเดิมครับผม ที่ตรงนั้นแหละ จึงไม่รอช้านะครับ ปักไฟแล้วก็ขึ้นไปด้านบน แล้วก็มีลาวาพร้อมกับสเกเลตันครับผม ผมก็เลยจึงอ้อมแล้วก็ มีเพชรครับผม หลังจากนั้นน้ำก็ได้ท่วมครับผม แต่ก็ขุดอยู่ดีครับผม ให้ ของมันไหลตามน้ำครับผม แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับผม แล้วก็เจอบล็อกแมกมาครับผม ตอนแรกก็ตกใจครับนึกว่าเจอประตู Nether ครับผม ที่ไหนได้อะมันเป็นเหมืองน้ำครับ เหมืองน้ำมันก็จะมีบล็อกแมกมาตามหลักอยู่แล้วครับผม แล้วก็เหล็กที่ได้นี่ก็1 stack กันเลยทีเดียวนะครับ ก็เจอเหล็กอีกก้อนครับ ก็เลยลองเสี่ยงมาขุดก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็เจอเหล็กอีกแล้วครับ ก็เลยขุด เหล็กนี่หาง่ายมากเลยครับ เหล็กร่วงไปด้านล่างก็เลยต้องไปเก็บ แล้วก็เจอเหมืองใหม่เลยครับ เพราะไปเก็บเหล็กนี่เอง ก็เลยได้สำรวจเลยนะครับ แล้วก็เจอเหล็กอีกแล้วครับผม เหล็กนี่เยอะไปไหนครับ แล้วก็เจอเหมืองใหม่เป็นหนู แล้วก็เจอทองด้วยครับ ก็ pickaxe หินก็พังก็เลยต้องใช้ pickaxe เหล็กไปเลยครับ ก็มาถึงครับ ก็ไหลตามน้ำไปเลยครับ แต่พอดูที่ลงไปนี่มันลึกเกิน ก็เลยไม่ดีกว่า แล้วก็เจอทาง จึงไม่รอช้าขึ้นไปตาม แล้วก็เจอ lapis บางส่วน แล้วก็เจอ redstone ครับผม แล้วก็ยังไม่ได้ขุด แล้วก็ด้านล่างเป็นบ่อลาวา โคตรอันตราย <coughs> แล้วก็เจอทองครับผม จึงขุดทองไป แล้วทองนี่มันก็ซ้อนกันเยอะมาก เลยอุดน้ำไปเลย ก็ได้ทองมาอีก11ก้อน กองก้อนนะ แล้วก็เดินกลับบ้าน ก็เจอตรงนี้ครับผม แล้วตรงนี้วิวอย่างสวยครับ แล้วก็หาเหล็กไปด้วย ขุดเหล็กกันรัวๆ ดูจากตรงนี้แล้วมันสวยมากครับผม ถ้ำนี้โคตรใหญ่ครับผม แล้วก็สวย มาก หลังจากนั้นก็ได้ขึ้นไปด้านบนครับผม แล้วก็ได้ไต่ขึ้นไปด้านบนครับผม แล้วก็สไลด์น้ำลงไป ตอนแรกก็นึกว่าเป็นตอนกลางคืน นี่มันอีกวันแน่ๆเลย แล้วก็ได้ขึ้นไปครับผม แล้วก็กินอาหารด้วยครับ แล้วก็มาเช็คในถ้ำครับผม แล้วก็เจอถ่านครับผม ถ่านนี้สำคัญมากครับ ต้องขุด ไอ้ถ่านมาก็จัดการแบ่ง แล้วก็เจอถ้ำใหม่อีกแล้วครับ แต่ยังไม่เข้าไปดีกว่า หลังจากนั้นก็ได้เดินขึ้นไปครับ ขึ้นไปด้านบนครับ จะกลับบ้านแล้วครับ แล้วก็เช็คด้วยนะว่าตอนนี้มันเท่าไหร่แล้วเนี่ย แล้วก็จัดการเก็บของที่สำคัญ หินไปก่อนเลย แล้วเก็บของแล้วก็เอาเหล็กมาเผาครับผมเพราะเหล็กมีจำนวนเยอะมากแล้วใส่ ถ่านเพิ่มด้วย ตอนแรกกะว่าจะขุดลองไปทำ เตาเผาอัตโนมัติครับค่อยพาร์ทหน้าแล้วกัน ในอนาคตค่อยทำตอนนี้ไม่ทำก่อน เพราะว่าเหล็กน่าจะไม่พอครับผม ใช้เหล็กเยอะมาก แล้วก็ไม่รู้ด้วยจะขุดมาทำไม เอ้ยครับผม แล้วก็ผมก็ได้สังเกตว่ามันมีป่าไม้สปรูซที่ว่ามี หิมะด้วยครับผมแล้วก็มาเจอเหล็ก แต่ขุดถ่านก่อนครับผมเพราะตอนนี้ถ่านสำคัญแหละ ระหว่างรอก็ทำอะไรเพลินๆไป กดเหล็ก เพราะดูจากทรงแล้วน่าจะนานนะผมเดี๋ยวค่อยไปทำเตาเผา แร่ละกันนะครับมันดี แล้วก็ขุดถ่านไปเรื่อยครับผมเพราะว่าตอนนี้ ไอ้พวกถ่านนี้มันก็เริ่มจะน้อยแล้วครับ นอกจากจะเอาไปทำอันนั้นแล้วยังเอามาเผาอีกครับ ในอนาคตน่าจะต้องทำฟาร์มลาวาครับผม จะได้มีพลังงานใช้ไม่จำกัด มันก็ขุดถ่านไปเรื่อยๆครับผมชิวๆ ขุดในน้ำนี่อย่างช้าเลยครับ เลยขึ้นไปด้านบน
นึกอะไรไม่ออกก็เลยต้องใช้เครื่องเดา
เฮ้ยครับ กองนี้กองใหญ่มาก โอเคครับ เอาก็ขุด โอเคครับผมหลังจากนั้นก็ได้ขึ้นไปบนน้ำ แล้วก็ กะว่าจะไปตัดไม้ครับผม เพราะว่าเราก็ไม่ได้ตัดนานแล้วตั้งแต่ตอนเริ่มต้น แล้วก็เจองัวอยู่หน้าปากถ้ำครับผม จากนั้นก็ได้ไปขุดถ่านครับผมขุดถ่านแล้วก็เจอเหล็ก กองเดียวครับผม แล้วมันก็มีน้ำอยู่ด้านในครับผม จบเลย แล้วยัง <laughs> งัวทอดไปขุดเหล็กอีก โอ้ย เจริญ ครับผม จากนั้นก็ได้เดินออกไป ถ่านตอนนี้ก็กลับมาสำคัญอยู่แล้ว ฟาร์มถ่านกันไป รัวๆ ครับผม หลังจากนั้นก็ หาถ่านอยู่ แล้วก็ใกล้ค่ำอีกแล้วครับผม ก็เจองัวด้วยครับผม แล้วก็มาตัดไอ้ตรงที่ ผมเผลอตัดทิ้งไว้แล้วไม่ยอมมาตัด ก็เลยดูปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ ฟาร์มไม้กันไปครับ ก็หลังจากนั้นก็กลับมาเช็คแร่ครับผมที่เราเผาทิ้งไว้ครับผม เผาได้แล้ว28ก้อนครับผม ก็ใส่เชื้อเพลิงไปหน่อยครับผม แล้วก็หลังจากนั้นก็เก็บมาเลยครับผม แล้วก็ ทำชุดเกราะครับผมให้เต็มตัวไปเลย แล้วก็ขอสปอยนิดนึงครับว่า part หน้าจะไม่ได้อยู่ในการลงเหมืองแล้วนะครับ จะทำอะไรในสิ่งที่ ทุกคนต้องทำแน่ๆครับผม ไม่ลงเหมืองแล้ว ทุกคนคงงง ไปทำอะไรรอดู part หน้า ยังไงก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพราะว่า part หน้า ยาวแน่นอน แล้วก็เป็นเติร์ดนี่ครับชุดเกราะเหล็กเต็มตัวแล้วครับผม ไม่บอบบางเหมือนตอนต้นเกมแล้วครับ มันก็ ตอนนี้ก็คืออุปกรณ์เต็มตัวแล้ว ตอนนี้ก็เลยเริ่มซ่าแล้ว แล้วก็หลังจากนี้ก็ น่าจะทำอะไรง่ายขึ้นนะเพราะว่ามีชุดเกราะแล้วพร้อมกับโล่ครับผม ถามว่าเกราะส่วนไหนที่ว่าควรขามากที่สุดถ้าหากสมมุติเหล็กไม่พอจะคราฟทั้งชุดก็น่าจะเป็นโล่ครับผม ใช้เหล็กแค่ก้อนเดียวครับส่วนที่เหลือเป็นไม้หมดเลยครับผม ดีมากกัน damage ได้ 100% ครับผม